ขายาว โอ้ มันต่อกัน ปะ
โอ้ ตาย ขายาวโพด ข่อยยังว่าแล้วขามันยาวโพด
อ่อนโพดเนาะ
ขายาวขาอ่อนพร้อม
อ่อนแต่แหละ
จะได้สิ
โอ้ ยังอีก ยังอีก
สบายดีทุกคน สบายดีพี่ FC ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าช่องเฮาเอง หล้าน้อยสาวลาว ตั้งกล้องไว้ พี่ FC หันกลับมาก็คือ เอ้า ไก่ไผมาแต่ไส พี่ FC ก็คือมาตันหน้ากล้อง ไล่จั่งใดก็บ่ไปเลย ก็สิแบบอยากเข้ากล้องนำเนาะพี่ FC บ่แม่นเฮาไล่ก็จั่งใดก็บ่ออก ตันหน้าตันตาเฮาเอาแท้เอาว่าเลย เฮาไล่จั่งซี้แล้วมาหยอกเฮาซ้ำ หลังจากที่เฮานึ่งข้าวใส่ไฟปะไว้แล้ว เฮาจะพาพี่ FC ไปเบิ่งพ่อเพิ่นห้างหากะเกียมกระดุ้งใหญ่ให้เฮาพี่ FC เพราะว่าตอนนี้ก็คือฝนตกมาเกือบแบบทุกมื้อแล้วพี่ FC น้ำก็ถือว่าเริ่มยึ่งขึ้นแล้ว ใกล้จะฮอดฤดูกาลหาปลาอีกแล้วพี่ FC พ่อเพิ่นก็ห้างหากะเกียมกระดุ้งใหญ่ เดี๋ยวเฮาพาพี่ FC ไปเบิ่งเด้อ หลังจากที่เฮานึ่งข้าวแล้ว เพิ่นเอิ้นว่าหยัง สว่านเอาอะ ฝน อันเนี้ย เอิ้นว่าฝนว่ะ
เจีย
เจีย
เมินให้มันเกลี้ยง
บ่เข้าใจว่าเฮ็ดให้มันเกลี้ยง แต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่า
เมิน
เมินสิวะ
เมิน เมินเจีย
เมิน
เอาเมิน เอาเมิน อันนี้ฮ้องเมิน เอาเมินเจีย ดาด ขัด ก็ได้
โอ้ เอิ้น เออ แม่นๆ ขัด ขัด
ขัดให้มันเกลี้ยง
ขัดให้เกลี้ยง บ่ให้มีเสี้ยน
ให้มันเสมอ
ขากระดุ้ง 10 ปลาย 10 ปลายศอกพี่ FC ตอนนี้พ่อเพิ่นกำลังอนามัยขากระดุ้งนี่ หลังจากที่เพิ่นเฮ็ดแล้วก็สิเอาไปกางลองเบิ่ง FC กระดุ้งเฮาก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วนี่ เอื้อยตู่เพิ่นสั่งมาแต่ไทยสองด่าง FC บ่ฮู้ว่าอยู่ทางฝั่งไทยหั้นนะ บ่ฮู้ว่าเป็นนำไอ้ตู้หรือว่าเป็นนำบ่มีบ่ FC กระดุ้งด่างใหญ่เนาะเดี๋ยวให้ FC เบิ่ง กระดุ้งด่างใหญ่หั่นน่ะ มันต้องบ่มีแบบตัวที่ว่ะ FC มันมีแต่ตัวห่างว่ะหั่นน่ะ เนี่ยตัวบักใหญ่เลย ป่าคือสิบ่ได้แต่ตัวใหญ่เนี่ยนะ เขาคือสิบ่ได้ปลาซิวดอกปลาน้อยเนี่ย เป็นแบบประมาณนี้เลย FC สั่งมาแต่ไทยแหละ หรือว่าเป็นนำไปตู้บ่ฮู้มีแบบ กดสั่งบ่ถูกบ่หรือแนวใด เพราะว่าได้กระดุ้งห่างแฮงอีหลี ห่างจนหล่มบักใหญ่ๆนี่ ถ้าอยากได้ประมาณนี้ ตัวนี้หันจะได้ฮอดปลาซิวน้ำแต่ว่าไอ้ตู ตัวนี้หันเป็นสร้างมา ตัวนี้จะเป็น4 ศอก ว่าสิเอามาหยิบใส่เครื่องกลาง เอาปลาซิวหยิบใส่ติดกับตัวนี้ ถ้าติดตาม FC พอแล้วแล้วเราสิกลางให้ FC เบิ่ง อ๋อเอาเข้าบ่ได้เด้เนาะ
มันโอมลงเขาเนี่ยบ่ได้เลยเหรอ พัดมันล้มอยู่นี่ อันนี้ก็กระดุ้ง
ก็กระดุ้งหูแล้วตัวนี้
มันบ่ล้ม
นี่ก็คือจะเป็น
มันล้ม
อันนี้คันเนาะมันบ่
อันนี้คัน
ขา
อันนี้ขา
ตัวนี้ คันตัวนี้ป้าคันกระดูกบักใหญ่ มีแนวยออย่างดีเด้อ ละน้อยสิได้ยอกระด้งแบบม่วนๆละปีนี้นะ พอเพิ่นจัดการให้โดยเฉพาะเลย นี่เตรียมพร้อม พักเบรกค่ะให้พ่อเพิ่น เตรียมแล้วแล้วเดี๋ยวไปเกลือไก่ก่อนพี่ซี ซ้ำซาถ้าพอเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเราจะไปถ่าย FC เบิ่งกะสิมาเกลือไก่เกลือน้องๆเพิ่นเบิ่งพากันมาหุ่มอย่างใหญ่อะ พากันมาหุ่มห่ามึงเข้าไปค้นใส่ท้องทะเล อยากแห้งแล้วเด้นี่ ตรงไหนพอมันก็เฮ็ดแล้วล่ะบัดนั้นสิกางอยู่สิ กางกระดุ้งลองเบิ่ง เป็นครั้งแรกที่หลาน้อยสิได้เห็นกระดุ้งใหญ่พี่ เสียที่แต่ว่า เขาได้เป็นอันห่างมาหั่นแหละ ทันทีพอดี พอดีคัก เจ้าหาเจ้าสาวแน่ ไปเดี๋ยวเอ้ยไปเกลือไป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  เบิ่งทั้งตัวหมาทั้งตัวอันนั้น ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ๊ย ມາຕອດຢູ່ມືເລີຍ. ແມ່ຖ່າຍຕອນນ້ອງໆເພິ່ນກິນເດີ ຕາຊັງຂະໜາດ. ແບ່ງກັນກິນເດີ. ຕ້ອມກໍຊິມາກິນນຳຫວາ? ອາກາດເຢັນໆ FC ເພາະວ່າເມື່ອຄືນນີ້ນະ ຝົນຕົກ ແລ້ວພາກັນບໍ່ຮູ້ເມື່ອຈັກຄົນເລີຍ ສາມພໍ່ລູກນະ. ຕື່ນມາເຮົາລະມາເຫັນອັນເດີ່ນບ້ານຫົງນ້ຳ FC ຖາມພໍ່ວ່າຝົນຕົກປະມານຈັກໂມງ ຈື່ບໍ່ ຮູ້ບໍ່? ບໍ່ຮູ້ ຖາມແມ່ກໍບໍ່ຮູ້.
ເຜີເຊື່ອໄປ.
ແມ່ນ ເຜີເຊື່ອໄປ ໃຜກໍໄດ້. ປ້າບໍ່ຮູ້ເມື່ອຈັກດີ້ອີ່ຫຼີເດ້ ຝົນຕົກມາແຮງເດ້. ລຸກມາເບິ່ງລະເດີ່ນບ້ານຫົງເດ້ ຫົງວ່າ ພໍ່ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າເຫັນຝົນຕົກແຮງຫັ້ນແຫຼະ ເອົາອັນສະດຸ້ງກໍຫຍັງມາຕຽມໃຫ້ລູກສາວເພິ່ນ ຮູ້ວ່າເຮົາມັກຍໍສະດຸ້ງເດ້. ພັດທະນາຂະໜາດເນາະ ຕອນຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍຫັ້ນຍໍຕັ້ງແຕ່ 4 ສອກ 5 ສອກ 6 ສອກ 7 ສອກ ມາດຽວນີ້ເປັນ ຫຼານ້ອຍຊິໄດ້ຍໍກະດຸ້ງໃຫຍ່ 12 ສອກແລ້ວ FC ບໍ່ເຫັນເດ້ນີ້ ຫາກໍເຫັນກີ້ນີ້. ໂອ້ຍ ໄກ່ບໍ ອຸ້ຍ ຕາຊັງສີແດງຕົວນັ້ນນະ ອັນນັ້ນສີຂາວ. ວ້າວ ແມ່ເພິ່ນຢູ່ໃສເບິ່ງ? ບໍ່ເຄີຍເຫັນໄກ່ສີນີ້ ຕາຊັງອາກິນ ສີແດງ ຕົວຜູ້ອະ
ຕົວຜູ້ເປັນສີແດງ.
ໂອ້ ຕົວຜູ້ສີແດງ ຫາກະຮູ້. ອັນນີ້ຕົວແມ່ຊິຫວາ? ອຸ້ຍ ໄກ່ນ້ອຍບໍ <laughs> ບໍ ຕອນຕານ້ອຍໆນີ້ນະ ເກີດແທ້ເກີດໄດ້ພຸ້ນນະ ແຕ່ສະອອນຂະໜາດເລີຍ. ອັນນີ້ຫວ່ານຊັ້ນນີ້ກໍເກີດ <laughs> ເກີດແທ້ເກີດວ່າເປັນຕາສະອອນຂະໜາດນີ້. ເບ້ຍບັກເລັນຫຼານ້ອຍເອົາໃສ່ອັນນີ້ໄວ້ ກະວ່າເພິ່ນປິດແລ້ວເຮົາກໍຊິເອົາໄປປູກ. ວ້າຍ ຫຳຕິດຂາ ເກືອໄກ່. ຜັກບົ້ງກໍງາມ ອັນນີ້ກໍຫອມແພ້ວ ຫອມອັນນັ້ນ ງາມແລ້ວ. ໜາໜຶ່ງຫຼານ້ອຍເກັບໄປກິນລະ. ຜັກນາງຕູ້ກໍຂຶ້ນ ແຕ່ວ່າຜັກຊີຫັ້ນນະບໍ່ຢາກງາມປານໃດເວີຍ FC ນີ້ນະ ຜັກຊີຫັ້ນບໍ່ຢາກງາມປານໃດ ແຕ່ວ່າຜັກນາງຕູ້ຂຶ້ນແລ້ວເດ້ ເກັບໄປໃສ່ເອາະໃສ່ແກງໄດ້ລະນີ້ ຜັກນາງຕູ້. ອັນນີ້ກໍຫອມປ້ອມອີກຊຸດໜຶ່ງ ເຮົາຫວ່ານຫຼາຍຊຸດຢູ່ ເອົາໄວ້ກິນ. ເອົາຕ້ອມມາຫຍັງຕ້ອມ? ນີ້ ຫຼາຍກະຕ່າແຮງ ຫອມປ້ອມເຮົາຫວ່ານໄວ້ ໄວ້ໃສ່ແຈ່ວ. ນີ້ແມ່ນເບິດເລີຍແຖວນີ້ ຫວ່ານໄວ້ຫຼາຍຂະໜາດ. ອຶບ ໝາກມ່ວງມີໜ່ວຍສຸກແລ້ວກໍແມ່.
เห็นหน่วยสุก แต่บ่ฮู้ว่าสิสุกบ่ นี่น่ะ แม่นบ่ อุ้ยแม่ แมงวันทองน่ะ
อืม
บ่นี่นะก้นดำหมดเลย ตัวใดก็ได้
ก็คือกันกับมะม่วงแก้วหั่นเด้
อ๋อ แมงวันทองกิน แต่ว่ายังบ่ได้สุก รสชาตินะ รสชาติคือบักอันม่วงเขียวเสวยเลย สุกบ่ตัวนี้ ยังบ่มีหน่วยสุก แต่ว่าแซ่บ กินดิบก็แซ่บ เพิ่นเฮิมแล้วนี่นั่นน่ะ รสชาติมันๆ ต้องแม่นเขียวเสวยแหละ เฮาว่านะแม่
บ่แม่น
บ่แม่น แต่ว่าอันรสชาติอีหยังกินแม่นเบิดเลยเด้ รอหาหน่วยสุก โอ้ย นี่ๆ เห็นละ อ๋อ เห็นหน่วยสุกละ สุกแต่ว่าสิทันแมงวันทองบ่นี่ เด้ ต้อม เอามาต้อม ป้า หอม เฮ้ย บ่เน่า บ่เน่า กินได้อยู่เด้ แต่ว่าเพิ่นสุกจนว่าตีได้อยู่ คันปลายเพิ่นหล่นลงมาแล้วมันแมงแล้วแหละ เฮาต้องได้มาเลาะแม่นเอา แซ่บได้บักม่วงต้นนี้นะ แซ่บทั้งตอนสุก ตอนดิบ ตอนน้อยๆ หั่นก็แซ่บ
สิกินกับ
แม่ก็ไม่นำมาเนาะ นำมาไม่สิออกแล้วนี่ ออกแล้วตอนนี้นะ บักม่วง
เสียบผักอีตู่มันใหญ่แล้วก็เป็นนิ่มเลยปลูก
มาลองซีมเบิ่งบักม่วงที่ไปเอามากินนี่ พีซี เนื้อเหลืองแท้เหลืองว่ะ เคยซีมแล้วหน่วยหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นสุกหน่วยหนึ่งแล้วเฮากิน โอ้ย แมงวันทองเจาะ นี่ เนื้อแบบยอดเลย กินได้บ่ ป้าความหวานบ่ให้ว่า หวานแฮง มาขึ้นบ่ กินบ่ได้ <laughs> หอมคือเขียวเสวยเลยนะกินนะ อืม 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 หวานแบบหวานเลย อืม ฮอดขั้นตอนสำคัญแล้ว PFC ตอนนี้พอเพิ่นกะ เพิ่นว่าหยังเกาะฝนออกเรียบร้อยแล้วพอดีเสียบเข้าอันนี้แล้วสิมาลองกางกระดุ้งเบิ่ง PFC มาลุ้นนำกันว่ากระดุ้งใหญ่เฮาสิเป็นแนวใด นี่
ส่งกระสั่นเสียงเห็นสั่นเห็นกล้ามเห็นอะไรแค่นั้นแหละ
ต้องให้ใหญ่เลย PFC ปีนดู พอสามารถข้ามได้บ่
ว้าย
ตลกขนาดเลยอันมือกล้องยืนอยู่บนเรา
พี่เขาได้ไหม
ก็ได้นะพลิกไปก็ได้ มันยาวก็ได้ตัดขาได้ มันขายาวแล้ว
ขายาวโพดอีดีได้พอ
ขายาวก็ตัด
นี่
เขาน้ำแดง พี่เขาน้ำแดง
อ้าวดึงนั่นมา
เอาไปยกอยู่หันจากบาทเลยเนาะบอลเขาล้วงฮะเนาะ
ขายาว
เอา
ขายาวตัด
ขาเก่าเฮานี่
ขาพลิกเลยนะขา
ขาเก่าเฮาเนี่ยพอดีแล้วนั่นน่ะพ่อ
พลิกแม่ขานี่นะ
เจ้าก็ไปเฮ็ดใส่บอลขอนไม้เขาแหละ มันจะบกเกาะขาด
ข้าวว่าวเธอพลิกได้ไหมนะ
เอาบ่พาว่าจะ
ปีนไหมปีนไหม ขายาว
เฮ้ยเย็บมาเลยนะ
ผมขึ้นมานั่นนะ
โอ้ my god คือยาวแท้
หักเลยนี่
เอามันหัก
บ่ได้บ่ได้เพราะ
ตัวนั้นดึงตัวต้นมาจะเอาแต่ตัวเดียว โยมเลยไหมเนี่ยนก
ดึงไม่โป้งมา
มีเขาน้ำแน่
ป้าดิโด
เอามีเขาน้ำแน่เอามีเขาน้ำแน่ มีเขา มีเขาน้ำ
ขายาววงไม่ต้องกัน ปะ
โอ้ตาย
ขายาวโพด ขายังมาแล้วขามันยาวโพด
อ่อนคนนก
พูด
ขายาวขาอ่อนพร้อม
อ่อนแต่แหละ
ไม่ได้สิดึงได้ไหม
ตัดเขา
โอ้ยขนาด
ตัดเขาอยู่วะจับนก
หัวของมี
ตัด
ตัดประมาณ2 คืบเด้อ
ตัดถึงเขาอีกวะ
คันอันนั้นน่ะน้อยสั่น
ตัด
แล้วมันก็รู้สึกว่าอ่อนเนาะ
อ่อนแหละ
เอามัน
ป้าพี่ซีกระดุ้งใหญ่
ตัดดีวะ
แม่อยากเข้ามาอีก
ตัดดิ ตัดดิออกช่องนึง สมมตินะ
อาปากจองฟองอาจจะบอก
อาจารย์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 นี่
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
โอ้ลองยอบุ
ตัดตัดเอาลง
เอ๊ะ
ได้สามคนไปได้
เอ๊ะมา
อื้ออื้อ
กระดุ้งกลางสามคน จ้าละจ้าละจ้าละจ้านี่
ปลาเอ็นดุ้ง
แล้ววันหน้าเอากระดุ้ง92มันหนีบใส่มันจะได้ตัวน้อยเพราะมันก็ได้ตัวใหญ่นะ มี
อันนั้นยิบใส่
ถ้าบ่หยิบเราบ่ได้ปลาซิวแล้วถ้าบ่หยิบนะ ใหญ่มากเลย ตามตอนนี้ต่อ
เออตัด
สิได้ถ่ายต่อ PFC มันนั่นโพดอหย่างเกาะขายาวโพด PFC สิได้ตัดออกอีก ตัดแล้วทำสิกลางใหม่
ตกขาวับวับ
ตัดแล้วสิลองกล่องใหม่เบิ่ง
เอาไม่ได้ป่านะ
ไม่ได้ป่านะ
หัวเยอะ
นี่ได้ป่านะ
หัวมาเชื่อหัวมัน
นี่ได้ป่านะ
ปลามี่
ป่า
ปลามี่ปลามี่
เรียกมาได้เอา
ปลามี่
ให้เป็นคนมาตู่ใครเอาปลา
ปลามี่
ยังมาอีกมันบ่เห็น
อุ้ยปลายังนี่ปลายังนี่
กินข้าวแล้ววะ
โอ้ปลายังนั่น
ไอ้มีกินข้าวดูบ่
อู้ปลาตัวเยอะปลาตัวเยอะ
อ่ะเต้นแน่เต้นแน่ถึง
เอา
ถึงเต้นนะลูกเต้นนะ
ปลาตัวเยอะ
เต้นเต้นถึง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 เต้นถอยหลังเลย
ถึงถึง
บูหลาเล่นละ
นี่โอ้หูตีนเพื่อนละนี่เลย
ไปโน่น
บ่สนใจ บ่สนใจ
ไปอยู่
ละ นำมึงนั่นละ
ได้ทุกแล้วก็ได้คลิปนี้บ้าอู้จะไม่เห็นแต่ว่า เอาคลิปนะดำคลิป
ซะ ยาวเกินไปตัดออก ย่านบ่พอดีเลยจักคน
อาค่ะค่ะถึงแล้วผมว่างใช่ไหม
ໝາກມ່ວງຫຍັງສະດຳ? ອໍ ຕອນນີ້ພໍ່ເພິ່ນກະຕັດອອກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ FC ຊິລອງມາໃສ່ຮອບສອງເບິ່ງວ່າຊິພໍດີບໍ່ນີ້. ກຳລັງເອົາມາ ສູ້ຊີວິດຂະໜາດເລີຍ. ພາກັນຢາກລອງໄດ້ກະດຸ້ງໃໝ່. ປ້າ ໃຫຍ່ຂະໜາດເນາະ ຂາເພິ່ນແຕ່ວ່າ
ເອົາ ເຜື່ອມັນກົງເດ້
ບໍ່ ຄວາມໝາຍວ່າເປຫັ້ນນະ.
ວ້າຍ ມັນໄມ້ອ່ອນເນາະ.
ໂຕນີ້ອາດຈະພໍດີແລ້ວແຫຼະ.
ໄມ້ບາງນະ ເປັນໄມ້ໜາ ມັນເຮັດນ້ອຍໆ ເປັນແຂງ ທີ່ໄດ້ບໍ່ເລີຍ.
ຊິໄດ້ຕັດອອກອີກບໍ່? ບໍ່ ໜ້າຈະພໍດີແລ້ວຊຸດນີ້ນະ. ເຄີຍກາງກະດຸ້ງມາ ໜ້າຈະພໍດີແຫຼະ ຕາມປະສົບການ.
ເອົາ ເກາະຍັງ
ພີ່ວ່າຖືກບໍ່ນີ້?
ເອົາ ຕັ້ງແຂນກ່ອນ ຖືທີ່ ນັ້ນແຫຼະ ດຶງເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໄປມັນຊິຂາດ. ເອົາ ດຶງເຂົ້າໄປນີ້ ຕົວນັ້ນ ທີ່ນີ້ ນີ້ ເອົາ ຈັບທີ່ໄວ້ພຸ້ນ ຫາໂລດ.
ແມ່ ມັນມືດ ຕ້ອງໄປຖ່າຍທາງນັ້ນມາຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ລົງໄປໃຫ້ມັນສະເໝີກັນ ພໍດີ. ຍັງຍາວ
ເນາະ. ເອົາໃສ່ກ່ອນເນາະ ແລ້ວຄ່ອຍມາຊ່ວຍກັນທາງນີ້. ພີ່ໃສ່ກະດຸ້ງນຳ <laughs> ໃຫຍ່. ໂອ້ຍ ຕາຍ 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 ຕາຍ.
ຍັງຢາກຢູ່.
ເຈົ້າຈັບກະດຸ້ງມາ ຊິຍໍໄມ້ໃຫ້. ໂອ້
ຂາເພິ່ນອ່ອນ
ຂາອ່ອນເນາະ.
ໂອ້ ຍັງຍາວຢູ່. ມາພີ້ ດຶງມາພີ້ ດຶງມາພີ້ ຢ່າໄປໂກງມັນ. ເອີ ໄປຈັບພຸ້ນ ໄປຈັບຂາຂອງລູກແມ່ພຸ້ນ.
ນີ້ ຖືທີ່
ໂອ້ ຍັງອີກ ຍັງຍາວອີກ
ຍັງຍາວຢູ່. ຕັດລົງອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຕາມດູຫັ້ນ
ເອົາອີກໜ້ອຍໜຶ່ງພໍດີ.
ຂາຍັງອ່ອນທີ່ບໍ່ນະ. ປ້າ ປ້າ ປ້າຈະບໍ່ໂກງມັນໃຫ້ທ່ານ.
ຄົນຈັກກະດູກ.
ປ່າ ບໍ່ ໃສ່ແນວອັນນັ້ນເດ້ ແນວຢຽບ
ຍັງຍາວຢູ່
ເນາະ.
ຕັດເອົາອີກຂໍ້ໜຶ່ງ.
ຕັດເອົາອີກພໍດີ
ສອກໜຶ່ງເນາະ ອີກສອກໜຶ່ງ.
ວັນນີ້ຕັດໄປຕັດມາ ໂອ້ຍ ສັ້ນໂພດເພິ່ນວ່າ. ເອົາປົດ ປົດ ຊິໄດ້ຕັດອີກແລ້ວ.
ໂອ້ຍ
ຮອບສາມ ດີແລ້ວ ຄັນຕັດແລ້ວມັນບາດດຽວແລ້ວມັນຊິສັ້ນ. ປົດບໍ່? ຊິໄດ້ເຫັນຕອນພໍດີຢູ່.
ໂອ້ ຍຸງຕົວນີ້.
ໂອ້ຍ ອອກນີ້ແມ່.
ຄ່ຳກ່ອນແຫຼະ. ມາໄດ້ເອີຍ ເຂົ້າເຮັດມັນອາຍາ.
ມາ FC ພໍ່ເພິ່ນກະຕັດເປັນຮອບທີສອງແລ້ວ ເຮົາກະຊິມາກາງເປັນຮອບທີສາມ. ມາລຸ້ນນຳກັນວ່າຈະເປັນແນວໃດ FC ວ່າຈະໄດ້ບໍ່ ຊິພໍດີ ຫຼືວ່າຊິໄດ້ຕັດໃໝ່ຕື່ມອີກເນາະ.
ເອົາດຶງສອງອັນຊະກ່ອນ. ໃສ່ ແມ່ນບໍ່ນີ້?
ພໍດີແລ້ວບັດນີ້.
ຂາດບັດນີ້ນະ.
ຢ່າໄປ ຢ່າໄປອີກທາງເຈົ້າ.
ຕອນນີ້ຂາດໄປນຳເດ້. ເລື່ອງມັນບໍ່ ແມ່ນບໍ່ ເລື່ອງມັນແມ່ນບໍ່ຫັ້ນ?
ແມ່ນແລ້ວ.
ຂາດໄດ້ ຂາດໄດ້. ແຮງຫຼາຍ ມັນຊ່ວຍກັນເຂົ້າ.
ພໍແຕ່ກາງແລ້ວກໍຮູ້ສຶກຜິດຫວັງ FC ເອີຍ ຂາກະດຸ້ງອ່ອນເກີນໄປ. ເພາະເພິ່ນໃຊ້ເປັນໄມ້ໄຜ່ຈິນຊຸງ FC ກໍຄືຈະເປັນໄມ້ໄຜ່ລ້ຽງນ້ອງທີ່ເຮົາຫາແກງຕະຫຼອດຫັ້ນແຫຼະ ແກງແໜງແຕ່ລະເທື່ອຫັ້ນນະ. ເພາະວ່າແຕ່ລະເທື່ອຫັ້ນ ເຮົາໃຊ້ເປັນໄມ້ໄຜ່ບ້ານ ແລ້ວບັດນີ້ພໍ່ເພິ່ນຢາກລອງເອົາໄມ້ໄຜ່ຈິນຊຸງຫັ້ນມາເຮັດ ສຸດທ້າຍກໍອ່ອນ FC. ພໍ່ເພິ່ນຄືຊິໄດ້ແບບຫາຂາໃໝ່ ເອົາໄມ້ສັງໄພມາເຮັດ. ສຳລັບກະດຸ້ງເຮົາກໍຄືຍັງບໍ່ສຳເລັດເທື່ອ ແລະຄລິບນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນແລ້ວ. ໃຜມັກຄລິບນີ້ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາແດ່ເດີ. ຂອບໃຈພີ່ໆທຸກຄົນທີ່ຮັບຊົມຈົນຈົບຄລິບ ແລະບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ແລ້ວພົບກັນໃນຄລິບໜ້າເດີ. ບາຍບາຍ.